กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาทุกผู้ทุกคนที่ได้เข้ามาติดตามในสวนคุณแม่สามสิบไร่พี่น้องค่ะมื้อนี้เฮ็ดงานเมื่อยสักพักหนึ่งละพี่น้องดึงเถาวัลย์ดึงเครือหญ้าพี่น้องค่ะ แดดแด้มื้อนี้แดด แดดเปียงเปียงพี่น้อง แดดเปียงเปียงสิพาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่ง เฮ็ดงานไปสักระยะหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องค่ะแต่ก็สิพาย่างเลาะเบิ่ง ไอ้ผลลัพธ์จากการปลูกไม้สักไปเมื่อวันก่อนพี่น้องแล้วก็จะเลาะเบื้องต้นไม้ร่วมๆใน แถบนี่ละพี่น้อง อันนี้ก็ข้างหลังนี่คุณแม่นี่มันจะเป็นต้นมักสะเดาพี่น้อง ต้นสะเดา มันเป็นสะเดาอันนี้ได้พี่น้องคะ เป็นสะเดา ที่เขาเอาไปเฮ็ด ไปเฮ็ดเฮ็ดอะไรสกัดเป็น ไอ้น้ำยายา ฆ่าเชื้อราหรือว่าเป็นยาที่ว่า พ่นแมลงนะพี่น้อง ยาฉีดยาอย่างประมาณนี้ล่ะแบบว่าใช้ธรรมศาสตร์สะเดาว่าแม่นสะเดาเขากินเด้พี่น้องสะเดาเนี่ยเขาใส่ใบ บางคนก็ว่าเอาใบมันเนี่ยไปต้มต้มต้มเอาน้ำมันไปพ่นให้มดนะพี่น้องคะ ไม่ว่ามดมันมันทำรังนะพี่น้องนี่ อ่าต้มเอาเอาเอาใบมันเนี่ยพี่น้องใบมันเนี่ยไปต้มแล้วก็เอา เอาน้ำมันน่ะ ไปไป ลดได้ตามซอกมดอยู่นะพี่น้องเป็นปวกเป็นหยังประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ว่าคุณแม่ก็บ่ทันได้ลอง อันเพราะว่า บ่ทันได้จังหวะจะลองพี่น้องแต่มันมีในสวนเฮาก็บ่ได้เสียหายหยังเนาะเฮาลองมื้อใดก็ได้เฮาปลูกไว้ไว้ก่อนพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นสะเดาเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเลาะเลาะบริเวณนี่ก็จะมีต้นหมากไม้หลายชนิดพี่น้องหลายชนิดมากมากเลยนะพี่น้องเนาะที่นี่นี่แหละพี่น้องอ่ะค่อยย่างไปนำคุณแม่เด้อพี่น้องเด้อย่างไปไปเบิ่งอัน ติดตามผลไอ้ต้น อัน ต้นไม้สักพี่น้องไปติดตามผลต้นไม้สักเมื่อวันก่อนปลูกพี่น้อง ปลูกไปหาต้น มันแตกเบิดทุกต้นแหละแต่ว่าก็บ่ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งสิพาพี่ไปน้องพาน้องไปย่างไปเบิ่งนำกันพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะพี่น้อง กะสิมาเลาะเลาะเบิ่งในบริเวณแถบสวนนี่แหละเพราะหยังเพราะเพื่อว่า อันเจ้าหน้าที่เพิ่น ที่ว่าไปขอไม้นะพี่น้องเจ้าหน้าที่อ่ากรมป่าไม้แจกไม้ฟรีนะพี่น้องขอได้ ได้อันนั้นแหละพี่น้องได้ เวลาได้กำหนดการที่เพิ่นแจกเพิ่นว่าให้ไปลงทะเบียนเอาคุณแม่ก็จะลง ลองไปเบิ่งมื้อนี้ว่าได้บ่พี่น้องบางครั้งเฮาไปบ่ทันเพิ่นก็แจกคนอื่นไปนะพี่น้องแบบว่าของฟรีนะพี่น้องท่านก็ได้บ่ท่านก็บ่ได้เด้พี่น้องค่ะไปย่างย่างไปนำคุณแม่นี่ค่อยๆย่างไปย่างรอบสวนนี่แหละพี่น้องค่ะมีแต่ผลไม้รากไม้ในสวนนี่ คุณพ่อกลับเลยเด้บัดนี้ได้เวลาเวลาเพิ่นล่ะ อ่ะไปกลับซอยกันเฮ็ดงาน ต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับ อันนี้มองนี่พี่น้องค่ะ มองนี่เป็นแถวตรงนี้ คุณแม่ก็จะหา ต้นไม้ โตอัน ต้นไม้โตไม้โตอันที่เพิ่นจะแจกฟรีนี่ล่ะคุณแม่จะไปเอามาปลูกตามร่องนี้เด้พี่น้อง นี่ ตามร่องนี่แหละพี่น้อง จะปลูกตามร่องนี่แต่ก่อนที่เขาจะปลูกเขาก็ ให้คนมาถางหญ้าเอาหญ้าออกก่อนเขาก็จึงสิปลูกตามร่องนี้เด้พี่น้องนี่ร่องนี่มันบ่มีไม้เพราะว่าไม้หลุมพ่อพี่น้องไม้หลุมพ่อปลูกเนาะตามร่องนี่นะพี่น้อง ไม้หลุมพ่อมันจะโตยากถึงมันก็เลยตายพี่น้องเพราะมันตายตามร่องนี่ก็เลยจะไปเอาไม้ ที่หลวงแจกนะพี่น้อง กรมป่าไม้เพิ่นแจกไม้ฟรีเนาะพี่น้องก็จะไปเอาไปลงทะเบียนไว้เราเมื่อนี้ก็ว่าจะไปเอามาปลูกตามร่องนี่ อันคุณแม่ก็เลยมานั่งคิดว่า ก็เลยมาย่างสำรวจตรวจเบิ่งก่อนว่ามันตายจากต้นเฮาจะได้เอามา พอดีพี่น้องเฮาจะบ่ได้เอามาเหลืออันถ้าเฮาเอามาเหลือ เฮาบ่ได้ปลูกมันก็บ่ได้เกิดประโยชน์พอบ่ได้เกิดประโยชน์คนที่จะไปรับ เพราะว่าของฟรีเนาะพี่น้องของหลวงเนาะคนที่จะไปรับเขาก็จะได้ จะได้ไม่เนาะพี่น้องเฮาก็บ่ต้องเอามาเหลือนะพี่น้องเฮาก็จะได้เอามาพอประมาณนะพี่น้องคุณแม่ก็เลยมาย่าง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 เลาะเบิ่งว่าหมองหมองได้มันตายอย่างเช่นแถวนี้พี่น้องมันบ่มีไม้เนาะมันบ่มีไม้ที่คุณแม่ปลูกมันเป็นไม้หลุมพ่อมันมันเกิดยากพี่น้อง ถ้าเป็นไม้แดงพี่น้องคะไม้แดงนี่ มันยัง มันจะบ่ตายถึงมันต้นน้อยๆมันทำท่าจะตายต้นน้อยๆนะนะพี่น้องตอนต้นมันน้อยๆแต่พอได้ ปีนึง ขึ้นมาตั้งสีมันก็จะค่อยๆฟื้นแล้วมันโตไว ไม้แดงนี่พี่น้องคะอืม ไม้แดง สมควรปลูกอยู่ นะพี่น้องตามนี่แล้วคุณแม่ก็ปลูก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 เป็นไม้ ไม้ยางพี่น้อง อืม ไม้ยางทางนี้ก็ทางออก ถนนใหญ่พี่น้องค่ะเออทางออกถนนใหญ่คุณแม่ก็ เพื่อนสวนตรงนี้เขาก็เที่ยวหมดเลยเนาะทางออกถนนใหญ่ไอ้ตรงนี้ก็เป็นไม้พะยอมพี่น้องค่ะนั่นไม้พะยอมไม้พะยอมมันสิโตไว้อยู่ปลูกตามร่องยางเลยพี่น้องปลูกไปกะว่าอีกสักสิบปีพี่น้องค่ะ มันจะเป็นสวนใหม่ได้อยู่ในนี่พี่น้อง อืมมันจะเป็นสวนใหม่ นี่คุณแม่ก็จะพะยางไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปออกไปทะลุหมองพูนแหละพี่น้องมองที่ว่าคุณแม่ปลูกหาต้นเมื่อวันก่อนเป็นไม้สักเนาะพี่น้องเนาะจากการปลูกไม้สักของคุณแม่เนาะผลลัพธ์ก็งามงาม แต่ว่าบ่ได้มาเก็บภาพให้พี่ให้น้องเบิ่งเมื่อนี้ได้โอกาสจะมาเก็บพี่น้องที่ละไม้แดงพี่น้อง ไม้แดงอันนั้นก็กล้วยพี่น้องค่ะเออ กล้วย เวลาปลูกนี่ ตามร่องนี่ปลูกไป ที่นี่ไม้แดงมันจะบ่ตายพี่น้อง เออนั่นเห็นบ่ นี่คุณแม่ให้เห็นนี่นี่ต้นหนึ่งไม้แดง อีแถวนี่เต็มยาวไปหอดพูนสุดสายตาพี่น้องค่ะ นี่ปลูกไม้แดงตามร่องบ่ตายแถวนี่พี่น้องบ่มีต้นใดตายเลยย่างเบิ่งแล้ววันก่อนพี่น้อง อันแถวใดที่เฮาปลูกเป็นไม้ ลุมพ่อนะมันจะตายพี่น้องค่ะ เออมันใหญ่ยาก โอ้ปลูกไปหอดพุ่นเด้พี่น้องค่ะ จังว่าว่าคือคุณแม่จะพาไป ย่างไปอีกพี่น้อง ย่างไปแดดเปรี้ยงๆเนี่ย ย่างไปเบิ่งอันที่ว่าปลูกเมื่อวันก่อนพี่น้องไม้สัก หาต้นพี่น้อง อ้าวย่างมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบรรยากาศที่สวนดีแท้มื้อนี้ เมื่อคืนฝนตกพี่น้องค่ะ ฝนตก บ่ต้องรดน้ำมักทุเรียนพี่น้องมักทุเรียนก็มีอยู่นี่ฝนตกก็ดีหลายยังวะ นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ ต้นไม้แดงนี่พี่น้อง ย่างมาหอดนี่โอ้ยพี่น้องค่ะ เนาะ พี่น้อง นี่ว่าวเรื่องว่าวก็ดีว่าวมักต้นทุเรียนฝนตกเมื่อคืนบ่ต้องรดน้ำพี่น้อง นี่ต้นมักทุเรียน แตกเลยพี่น้องนี่แตกแล้ว ต้นนี่ ซื้อมาปลูก นี่หกอยู่กระสร้างมันปล่อยมันไว้ก่อนมันบ่เป็นหยัง พี่น้องค่ะ อืม นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ ปลูกไว้ช่วงหนึ่งนะมันมันมันทำท่าจะตายเพราะว่ามันแหลงก็เลยเอาเฮ็ดแสลมกลางไว้ตอนนี้ฝนตกมัน จะเอาแดด มันมันจะเอาออกแล้วล่ะไอ้ที่กลางแดดนี่พี่น้อง อ่ะไปย่างไปเด้อพี่น้องเด้อย่างไปนำกันเด้อพี่น้องเด้ อย่างไปเบิ่งคุณแม่ปลูกหมองนี่นะ หมองเมื่อวันก่อน ปลูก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  อืม พยอม นี่ จำได้อยู่ เวลาเขาปลูกเขาก็จำเนาะหมองเขาย่างคู่มือมันก็จะมีความจำ ว่าเขาปลูกหมองใดหมองใดนะพี่น้อง อืม นี่ นี่คุณแม่ปลูกอยู่ตรงนี้ล่ะ ไม่ นี่ นี่ไงพี่น้อง นี่ เบิ่งว่ามันติดบ่พี่น้องต้นนี้ โอ้ต้นนี้บ่ติดพี่น้อง ต้นนี้บ่ติด ติดบ่ติดบ่โอ้ติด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  เดี๋ยวพี่น้องเด้อ นี่ ที่นี่ จะเฮาจำได้เวลาเฮาจ้างเขามามา มาดึงหญ้านะพี่น้อง เฮาก็จะจำของเฮาได้นะพี่น้องจำไว้นี่มองนี่มันติดอยู่พี่น้องต้นไม้สักจะติดง่ายอยู่พี่น้อง นี่ตาไม้สัก นี่ นี่ต้นหนึ่งพี่น้องค่ะ ไม้สักปลูกไปโหลดเด้อพี่น้องเด้อติดง่ายพี่น้องนี่ไม้สัก สองที่สามที่สี่ที่หาหาต้นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าการที่เราปลูกหาต้นผลลัพธ์มันได้ ทั้งเบิดบอนะพี่น้อง แต่คุณแม่ก็ปลูกหมองนี่ต้นหนึ่ง ที่นี่ตอนที่เฮา ย่างไปย่างไปนี่พี่น้องคะ ย่างไปนี่ เฮาก็ย่างไปตามนี่ละตามหญ้านี่หญ้านี่มันบ่เป็นหยังหญ้านี่มันเป็นหญ้าแบบว่า อันต้นไม้ใหญ่มันก็จะเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เฮานะพี่น้องแต่จะบ่มีปัญหาเนาะอย่าไป อันนั้นมันกับต้นไม้ ต้นหญ้าจะไปวิตกกังวลมันมากเกินไป อ่านี่ต้นที่สองพี่น้องคะ ต้นที่สอง ติดบอพี่น้องติดบอ ติดบอพี่น้อง ต้นที่สองบ่ท่านมีวีแววพี่น้อง บ่ท่านมีวีแววเนาะ อืม ปลูกไปสักระยะเติบละ แต่ก็เห็นตามันเขียวๆอยู่หมองนี่พี่น้อง ต้นที่สองนี่ นี่พี่น้องคะ นี่ไม้สัก อืม นี่ต้นที่สองอ้าวไปบานี้ต้นที่สามพี่น้องค่ะต้นที่สาม ไปอยู่ตรงนี้พี่น้อง หาต้นปลูกไว้วันก่อน หาต้น อีกต้นที่สาม ย่างไปพี่น้องย่างไป หน้าต้นที่สาม เป็นพี่น้องเป็น หน้าต้นที่สามคุณแม่ อืม นี่นะต้นที่สามพี่น้อง ไม้สัก ปลูกหาต้น เนาะนี่ใบแก่ ใบแก่มันพี่น้อง อืม นี่ใบแก่มัน เอาออกเดี๋ยวตัวนี้มันก็จะแทงหยอดขึ้นมาไม้สักได้นี่พี่น้องไม้สักทองได้พี่น้อง อ้าวต้นที่สามต้นที่สี่พี่น้องคะอ่ะนี่คุณแม่ปลูกตรงนี้ฮะมันเป็น ห่มไม้สักใกล้ๆกันนี่ พี่น้องคะ นี่ต้นที่สี่ใบมักใหญ่เติบเลยพี่น้อง นี่ใบใบแห้งๆมันก็แห้งไปใบที่มันพัดยอดมันก็ยังมีอยู่นะให้เราเห็นน่ะนะพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ใบมันพัดยอด ต้นที่สี่อันต้นที่ห้าพี่น้องอ่ะบริเวณใกล้ๆกันนี่นี่ต้นที่ห้าพี่น้องมีสองใบพี่น้องสองยอด อืม ต้นที่ห้าพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ ไม้สักนี่เป็นไม้มงคลและเป็นไม้ ที่ตลาดต้องการพี่น้อง ปลูกไปพี่น้องครับมีเนื้อที่ปลูกไปโหลดมีประโยชน์พี่น้องคะมันเฮ็ดให้ใบมัน ห่มเงาดีพี่น้อง อาบัดนี้คุณแม่จะพายาง เลาะที่คุณแม่ปลูกไว้เมื่อ ปีที่แล้วพี่น้อง ปีที่แล้วเด้พี่น้อง อ่ะ นี่ ปีที่แล้วไม้สัก ปลูก ไม้สักสองต้นคุณแม่ซื้อเด้อพี่น้องเด้อสองต้นติดกันนี่ นี่ ตัวตัวนั้นเพื่อนเอามาให้หาต้นเพื่อนเอามาให้ นี่ ต้นนี่พี่น้องค่ะ นะซื้อต้นละสิบห้าบาท นั่นต้นหนึ่งพี่น้อง นะ แล้วก็ตามร่องนี่ ตามร่องนี่นี่นี่ตามร่องที่ปลูกไม้สักนี่ก็ไม้แดง ปลูกไป ปลูกไปเลยพี่น้อง ยาวไปปูนเลย สวนคุณแม่สามสิบไร่ แบบพื้นผาพี่น้อง มันสิเป็นสี่เหลี่ยม ทั้ง ทั้งมุมพูนสุด สี่เหลี่ยมไปพี่น้องค่ะ นี่ เนี่ยไม้สัก อ่ะพี่น้อง เอาซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องไปกลับเลยพี่น้องเพราะว่า คุณแม่กลับออกจากนี่กาจะขับรถไปประมาณ ร้อยกิโลพี่น้องค่ะไปเอาต้นไม้มาเพิ่ม เพิ่มเพราะหยังเพราะว่า ไปลงทะเบียนเอาไม้พี่น้องไปลงทะเบียนเอาไม้บัดนี้ได้กำหนดการเจ้าหน้าที่เพิ่นเรียกมาให้ไปเอานะพี่น้องเฮาก็ต้องไปเลือกเนาะอันตัวใดที่ บ่งามเฮาก็เอาบ่หลายแล้วก็จะปลูกบ่หลายด้วยเพราะว่าคันเฮาเอามาเหลือ กับคนอื่นมาเอาหลังๆย่านบ่พอไปไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพุ่นละทางเมื่อทางพุ่นพี่น้องไปอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ได้ติดตาม เขามาย่างในสวนคุณแม่แดดเปรี้ยงๆพี่น้องค่ะพุ่นได้เวลาเวลาสิพากลับไปเด้อพี่น้องไปกลับทางพุ่นละพี่น้องพอเฮาอยู่หลายเวลามันก็ สิสิสิเสียเวลาไปพี่น้อง ถ้าเฮาอยู่หลาย ถ้าเฮาอยู่โดน มันก็ฮ้อนแดดเปรี้ยนเปี้ยงพี่น้อง โควิดอันพย่านดอกย่านนามันใหม่นี่พี่น้องไปเมื่อไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไปย่างไป โอ้ย นะพี่น้องเอ้ยทางเมื่อไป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 เมื่อเมื่อน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อย่างไปพูนพี่น้องสามสิบไร่ย่างไปย่างไปย่างไปพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตาม เป็นการรับชม